โจกาสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมดิกสันวินบายทีเอสเอาอีกแล้ว วินบายทีเอสอีกแล้วไม่มีนะครับไม่มี ดิกสันเฉยๆนะครับดิกสันทีก็ได้ติดแบบร้องให้กันงมเลยนะ ก็พี่ที่แล้วก็ด่าผมจัง นะโอเคนะครับวันนี้ถามว่าผมทำอะไร พูดตรงๆแบบลูกผู้ชายนะ วันนี้ ผมจะมา ขี้ให้ท่านผู้ชมดูไม่ใช่แหละ จอกนะ วันนี้ผมจะมาทำอะไรดี วันนี้ผมจะมาเป็นชุดให้ดูนะครับ เทียบชุดที่โอเคนะครับใส่ปุ๊บแล้วเทปั๊บไม่ใช่เหยียบไปเลย โอเคนะครับแป๊บนึงขอเป็นชุดแป๊บ ชุดนี้เล็กกัน นี่ชุดนี้เล็กกันเพื่อมันโหด ชุดนี้เล็กกัน มีทรงบีเซอร์ <laughs> ชุดเนี้ยนักโทษเล็กกัน นักโทษเล็กกัน พูดแค่นี้ ถาม คุณงงไอ้เรื่องบ่นอะไรนะบ่นอะไรบ่นอย่างเยอะ ถามว่ามาแล้วนี่ทำอะไรบ่นอย่างเยอะ คนน่าจะรู้แหละมันมีกิจกรรมมาใช่ปะ สายฟรี แต่ผมไม่ได้เล่นหลายวันแล้วนี่ไง คุณอยากรู้ไหม ฟาร์มกันยังไง อยากรู้ดิ กดไปดิ ถาวรดิโอ้โห อยากรู้ไหมครับก็ฟาร์มกันยังไง ถึงจะได้ ใครอยากรู้กดไลค์กดไลค์ถ้าไม่กดผมไม่พาไปหาเอาดิ ไม่กดผมไม่พาไป ไม่กดผมไม่พาไปนะ นี่แบตเตอรี่ก็เข้าเล่นเกมนะครับง่ายๆนะ โอเคนะครับนี่ก็เอาไปแลกนะ วันที่16นะครับนี่มีแจกเยอะมาก แต่นี่ฟาร์มโคตรง่าย พูดแค่นี้พูดแค่นี้ วันนี้ผมมาสอนการหานะครับ นะใครอยากรู้ กด subscribe มาแล้วใครนี่ก็มีกระเป๋านะครับ เนี่ยกล่อง โอเคไป จะบอกละกัน ตัดไปตอนอยู่ในเกมเลยกันนะตอนผมวิ่งไปแล้วกันถึงน้องนู่นนะ ต้องลองนะ โอเคตอนนี้อยู่ในเกมนะครับ คือเราต้องไปที่ ไหนวะตอนนี้มีโดนแล้ว หาจุดจบโดนก่อนนะครับ โอเคจุดจบโดนอยู่ไหนวะทุกคน เฮียอะไรไอ้เหี้ย นี่ใช่เหรอเอาเนี่ย นู่น เราต้องวิ่งไปนะครับ พูดแค่นี้ ตีนเยอะด้วยแย่ไม่อยากวิ่งว่ะไปไปตีนเยอะตีนเยอะ คนลงยังเยอะนะครับ นะ ใครอยากได้ก็ดูคลิปนี้เอานะครับ แบบสายฟรีก็อิ่มอ่ะอิ่มแบบไม่ต้องเติมไม่ต้องเติมเนาะ ดูเสียงโดนดังดิ ฟังผมดีมากฝั่งซ้ายนะครับใครอยากได้ฟังดีๆก็ ใครอยากให้ผมโปรโมทอะไรโปรโมทช่องก็ได้นะครับ คิดไม่แพง คิดราคากันเองนะครับ โปรโมทช่องโปรโมทช่องโปรโมทวงโปรโมทเว็บได้หมด ช่องทางติดต่อได้ด้านล่างคลิปนะครับ หรือคอมเมนต์ เนาะ เราต้องวิ่งไปก่อน เดี๋ยวมีคนมาแย่ง ยังไงก็มีคนมา พูดแค่นี้ ยังไงก็มีคนมา พูดแค่นี้ บอกเลย30 20หัวกันหลัวครับ หัวลูกไฟฟ้าเนาะ30 20นะ พูดแค่นี้นะครับ ก็ผม stream อยู่ด้วยนะครับ ช่วงนี้ แต่วันนี้ไม่ได้ stream เนาะ พักนะ ตอนนี้เวลา4 ทุ่มนะครับ เกือบจะละ ก็มาดิครับ ไม่เห็นเจอใครเลย โอ้ดูเสียงโดนดังดิ โคตรหลอนเลย เว้ยละเอียด แล้วอู้ฟังดังดีมากนะ ผมเล่นบีบีนี่ พูดแค่นี้เห็นไหมครับ เรียกน้องนู่นนะ พี่ขอเซลฟี่ก่อนเลยกัน เอาเว้ย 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 โอ้โห ไหนวะกระโหลกวะ เนี่ย โอเค ได้แล้ว กระเป๋าเต็มมาครับ ดูดิ ไอ้เขอ โคตรเยอะเลย กระเป๋าถึงกับเต็มมาครับ ดูนะ กี่หัวนะ ดูเอา แล้วเราก็ไปเก็บได้เรื่อยๆนะครับ วิ่งไป ไอ้เชี่ยเวลายำตำไปแล้วคน หัวเยอะ อ๋อ ครั้งนึงมันเก็บได้10นี่ ใช่ใช่ใช่เฮ้ย เสียงปืนได้ เอาเว้ย เอาโห เกือบหัวแล้ว กูแตกอีกแล้ว โอเคนะครับ คลิปนี้อาจสั้นหน่อยเนาะ ผมวางแล้วเก็บของ ผมขอโทษแล้วกันนะครับสิ่งน้องหนูนะ แค่มาบอกให้คนรู้นะครับว่า มันฟาร์มกันยังไงนะครับ เผื่อใครไม่รู้ แต่ผมไม่ได้มาฟาร์มนะครับ ไม่มีอะไรทำไง เอาสักหน่อยแล้วกัน อันนี้แลกไม่ได้เนาะ ไม่เป็นไร เก็บ2ตาเราก็ได้แหละ เปิดไปดิ เฮ้อ เปิดได้ถาวรหน่อย ฟุกมาดิ อ้าว อ๋อไม่ใช่ คิดว่าถาวรไอ้เหี้ย ตกใจเบิดเลย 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 ดูนะครับ skin มันเพิ่มอะไรบ้างนะ ดูนะ ดูนะ ใครสนใจให้ผมโปรโมทเราได้นะครับ ครั้งละ20จริงๆ โอเค อันนี้จะตายยิงไป อ๋อ เฮ้ย นี่ไง สกา โอ้โห พูดแค่นี้ อันนี้ดีกว่าเยอะ อันไหนดีกว่าวะ อันนี้ damage ไม่มี แม่นยำบวก2อันนี้เล่นยำหลุด ว่า damage มันไม่เพิ่มนะ กาเขียวไว้แล้วกัน แต่การนี้ผมได้เปิดกล่องเดียว เอาจริงๆ พูดแค่นี้ เปิดกล่องเดียว พูดแค่นี้ โอเคนะครับ ก็รอกิจกรรมนะครับ โอเค อันนี้ก็ถูกนะ จะเติมอยู่ แต่ช่วงนี้ตังค์หมดอะครับ โอเค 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 ไม่มีอะไรเนาะ ปาร์ตี้ของกระดูดนะครับ ของกระดูด <laughs> นี่นะครับ เนาะ และใครอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับแนวไหนนะครับ ก็บอกกันมาได้นะครับ ผมจะ คุณดูจะให้ผมกินทำอะไรก็ทำหมดอะ นะ ฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ใครอยากให้โปรโมทอะไรก็ติดต่อได้ด้านล่างคลิปนะครับ อ่ะ สักหน่อยแล้วกัน ผมหล่อไหมถามจริง โคตรหล่อเลยพี่ โอ้ โคตรหล่อเลย โคตรหล่อเลย ไปแล้ว ไปแล้ว ผมรักทุกคน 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 ไปแล้ว ไปแล้ว